สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนาสูตร ล่างบน ล่างบน เราไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย จันทร์ ที่เจ็ด เราจะย้อนดูเลขที่ออก ศูนย์สาม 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 สองแปดหนึ่งหนึ่ง ใช้หลักหมื่น ลงมาเลย ใช้หลักหมื่นเดิมไหมหลักพัน ใช้หลักหมื่นลงมาเลย สาม สี่ แสนคูณสอง หมื่นหนึ่งครั้ง เป็นโจพูดเนาะ หมื่นหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง บวกสามคงที่ ก็คือสาม เดินแต้มไปเป็นสี่ ศูนย์ ศูนย์ บวก สาม บวกหนึ่ง บวกสาม หกเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ บวกสามเป็นสาม จับคู่กันก็คือ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์สามศูนย์สี่ สามสาม สามสี่ เลขเรียกว่าคือศูนย์สี่ ไว้แกงมั้ง
มันมีบัตร
หืม
เค็มมาก
ต่อมาเลขที่ออกห้าเก้า ศูนย์สี่แปดเก้า ออกไปที่ศูนย์สี่ล่าง ศูนย์นี้เป็นศูนย์ล่างนะคะ แสนสองครั้งหมื่นหนึ่งครั้ง สิบหนึ่งครั้ง บวกสามคงที่นะคะ ห้าสองเป็นสิบ บวกเก้าบวกแปดบวกสาม เป็นสิบเอ็ด แปดละเก้าสิบสิบเอ็ด เป็นศูนย์ ศูนย์สามหก ศูนย์บวกสามเป็นสาม บวกสามแต้มเป็นหก เราเอาหมื่นมาเลยก็คือเก้า บวกแต้มไปหนึ่งคือศูนย์ ก็คือ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์หก เลขออกไปที่เก้าหก ผิดพลาดขอโทษขออภัยด้วยจ้า กล้องบางทีมันก็ลืม มันไม่ได้เลื่อนลง เห็นอยู่ดอกเนาะ เลขยกไปคือเก้าหก สูตรนี้บนล่าง เราจะใช้เหมือนเดิม เก้าเก้าเก้า หก สาม หก ใช้หลักหมื่นตัวเดียว แสน สิบล่างหมื่นหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้งเลยจ้ะ <laughs> ขีดสองเลยบวกสามคงที่ ก็คือเก้า เก้าสองเป็นแปดไหม บวกเก้า บวกสามบวกสาม คงที่ เท่ากับหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม เท่ากับสาม สามเพิ่มไปสามเป็นหก หกเพิ่มไปสามเป็นเก้า ยกเก้ามาเลยก็คือเก้า ศูนย์ เอาหกหาง สูตรนี้ว่าสามแปดค่ะ จับคู่ก็คือเก้า สาม เก้าหก เก้าเก้า เก้าหก มันจะมาอีกไหมนี่ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า ไม่ตรงกันเนาะ เพราะว่าเอากันไว้มัน มันเยอะ ถูกก็คือถูก ผิดก็คือผิด มันเปลืองตังค์ด้วย เอฟ ซี ชอบไปตัวไหนคะ เก้าสาม ศูนย์หก เก้าเก้านี่มันจะมาหกหกไหม กันไว้ ชอบก็จัดไปขัดกระผานนะคะ เหมือนมันจะมาเก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่แหละ หรือว่าจะศูนย์หกนี่แหละ สองตัวนี่แหละ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น เอฟ ซี ชอบแคปไว้ดู แคปไว้ลุ้น <laughs> เอา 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 เอาไว้ให้แคป ขอโทษขออภัยแต่ก่อนนี้มันจะ <laughs> ไม่รู้เป็นไร มัน มันจะดูอ่านคำเตือนเลย สูตรนี้ เอาลงครั้งหนึ่งตอนมันออกศูนย์สี่ ตอนหกเก้าไม่ได้เอาลง หรือว่าเอาลง คิดน้ำสูตรนี่แหละ เหมือนมันจะออกก็เลยเอาลงให้ หกหาง แต่ก่อนว่าจะทำสี่หาง สี่หางก็ตัดเก้าออกไป ก็เหลือสี่หางนี้ ตัด คิดว่าจะตัดเก้าออกอยู่ แต่ไม่ตัดหรอก เอาเต็มสูตรนี่แหละ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็ตัดหลักเก้าออกไป แต่ไม่ตัดนะ <laughs> ตัดทีไรมัน มันออก มันออกทุกที ไม่ว่าเลข พอแล้วเนาะ แคปแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะ แคปเอาไว้แล้ว ไว้ชม ผิดถูกขออภัยนะคะ ขอให้ถูกทุกคน ได้จับเงินหมื่นกันทุกคนนะตอนเย็น จัดไว้แล้ว จัดไว้แล้ว ดูคำเตือนจ้า คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า